สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพี่น้องชาวนก วันนี้ชาละวัน ดานังมาพบกับเพื่อนพี่น้องชาวนกในวันอังคาร ที่ 22 มิถุนายน 2564 นะครับ เวลานี้ก็เป็นเวลาเที่ยงเกือบจะบ่ายแล้ว วันนี้ชาละวัน ดานังเนี่ยได้ทำการจัดบ้านก็เลย นำกรงที่เก็บไว้นะครับ ที่เรานำเข้าเราสั่งมาจากเวียดนามเนี่ย มาให้ชมกันนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง work from home เป็นช่วงที่ มีเวลาอยู่กับบ้าน ได้มีโอกาสได้ทำความสะอาดได้ดูแล นกดูแลกรงนะครับ ก็เลยนำกรงที่มีอยู่เนี่ยมาให้ชมกัน และเราจะได้เรียนรู้ได้ดูกันว่ากรงแต่ละอย่างของเวียดนามเนี่ยนะครับ มีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็สมาชิกที่ เข้ามาก็ทักทายกันนะครับ วันนี้ เริ่มจากกรงใบเล็กสุดเลยนะครับ ใบเล็ก ที่เห็นเนี่ยนะครับ เป็นกรงที่ใช้สำหรับใส่นกพวก ไว้อายนะครับ นกกินปีนะครับ ของที่เวียดนามเนี่ยจะเห็นว่ากรงไซส์เล็กเนี่ยจะเป็นไซส์มาตรฐานที่จะใช้ เหมือนกันทั่วประเทศนะครับ ใบทางซ้ายเนี่ยจะเป็นกรงเป็นงานธรรมดานะครับ เป็นงานปกตินะครับ พวกนี้ถนนราคาก็ไม่แพงนะครับ เป็นกรงหลักร้อยนะครับ แต่ถ้ามีลวดลายมีการแกะนะครับ มีรายละเอียดของงานเนี่ย ราคาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ หลักพันจนกระทั่งงานละเอียดละเอียด หรือว่ามี การประดับตกแต่งด้วยพวกกระดูกพวก งาสัตว์เนี่ยนะครับ พวกนี้จะ ราคาจะสูงขึ้นบางทีเป็นหลักหมื่นก็มีนะครับ ถัดมานะครับ กรงทรงนี้เนี่ยจะมีความกว้างขึ้นมานะครับ ความกว้างของกรงเนี่ยจะกว้างขึ้นมา กรงประเภทนี้จะใช้เลี้ยงพวกนกอย่างเช่นนกเตี่ยวมี่นะครับ นกโรบิน หรือ ใช้เลี้ยงพวกคีรีบูนก็ได้นะครับ ถ้าไซส์ใบที่3เนี่ยนะครับ3กับ4เนี่ยความกว้างจะเท่ากันแต่ต่างกันที่ความสูงนะครับ บางครั้งแล้วแต่ผู้ใช้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่า กรงที่เราใช้เนี่ยนะครับ เราใส่นกอะไร ดังนั้นเนี่ยสำคัญมากๆเลยคือ บางทีเราใส่นกผิดประเภทเนี่ย การร้องการเล่นของเขาเนี่ยก็จะเป็นไปแต่ไม่ได้ดีไม่เต็มที่ คือนกเนี่ยไม่สามารถแสดงศักยภาพของเขาออกมาได้อย่างเต็มที่นะครับ พวกนี้จะเป็นบรรดากรงนกเล็กนะครับ กระเถิบขึ้นมาเนี่ยจะใหญ่หน่อยนะครับ จะเห็นอย่างใบนี้เนี่ยเป็นไซส์ เส้นผ่าศูนย์กลาง13นิ้วนะครับใบนี้13นิ้วจะเป็นไซส์ที่ใส่หัวจุกได้นะครับใส่หัวจุกได้ใส่พวก ก้านตองนะครับนกตระกูลก้านตองเนี่ยใส่ไซส์นี้ก็สวยนะครับ ใหญ่ขึ้นมานะครับแต่ว่าความสูงไม่เยอะนะครับอันนี้เป็นกรงสำหรับนกเขาใหญ่นะครับเป็นกรงสำหรับนกเขาใหญ่ซึ่งที่เวียดนามเนี่ยเขาจะใช้พื้นที่ของกรงเนี่ยไม่กว้างนะครับไซส์นี้จะอยู่ที่ 16-18 นิ้วส่วนใหญ่กรงนกเขาใหญ่ของเวียดนาม และงานเขาเนี่ยครับจะเห็นนะฮะความแตกต่างกันกับของไทยเราก็คือเขาจะมีการแกะสลักนะครับอาจจะเป็นที่ฐานหรือที่ขอบนะฮะเพื่อให้เกิดความสวยงามแล้วก็ น่าดูน่าชมน่าใช้นะครับ ถัดมาจากกรงนกเขาใหญ่นะครับ อันนี้เป็นไซส์16เหมือนกันนะครับแต่ส่วนใหญ่จะใช้สำหรับกรงนกบินหลาบ้านนะครับไซส์นี้นะ สำหรับบินหลาบ้านนะครับใบนี้ถือว่าเป็นกรงงานดีนะครับ เพราะที่เวียดนามเนี่ยเขาจะใช้ไม้ไผ่ที่ มีอายุเป็นไม้ไผ่แก่แล้วก็เขาจะโชว์นะครับตรงนี้คือส่วนที่เขาโชว์ก็คือลายของไม้นะครับลายของไม้ที่แสดงถึงอายุหรือความแก่ของไม้ แล้วเขาก็แกะสลักนะครับตรงนี้เป็นรูป ค้างคาวนะครับ เนื่องจากได้รับวัฒนธรรมหรือคติความเชื่อจากทางจีน นะอันนี้ก็เป็นงานที่ใส่ บินหลาบ้านนะครับ กางเขนบ้านเนี่ยหรือใส่ใบนี้ใส่ซองฮูก็ได้นะครับ กงฮวยบีจริงๆมีฮวยบีอีกใบหนึ่งลืมหยิบมานะครับลืมหยิบมาเป็น ฮวยบีเนี่ยจะไซส์ประมาณ14นะครับ14 15จะเล็กกว่านี้หน่อย อันนี้เนี่ยใบนี้ไซส์16นะครับ ใส่บินหลาใส่หัวจุกได้ก็สวยนะครับแล้วก็ ใบนี้จะใหญ่หน่อยนะครับใหญ่ขึ้นมาอันนี้20นิ้วนะครับ20นิ้วเป็นกรงสำหรับ บินหลาดงนะครับหรือกางเขนดงนะครับใบนี้ เป็นงานที่มีลวดลายด้วยนะฮะ งานจะเป็นงานดิบนะครับส่วนใหญ่ที่เวียดนามเนี่ยเขาจะใช้น้ำมันนะครับในการทาเพื่อรักษาเนื้อไม้ นะครับสวัสดีนะครับนะ พี่พรชัยถามมาว่านะครับกรงรากไม้ มีขายไหมเอ่ยถ้าเป็นรากไม้เลยเนี่ยคือเอากิ่งใส่เนี่ยไม่มีนะครับก็คือถ้ามีก็คือส่วนที่เป็นโครงเนี้ย ซื้อโครงไปนะครับอย่างเช่นอย่างอาจจะใช้ใบนี้ก็ได้นะฮะถ้าใส่หัวจุกนะเรามีตั้งแต่ไซส์13 14 15 16นะครับใส่หัวจุกเนี่ยแล้วเอากิ่งไม้ใส่เองก็ได้ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ สูงสุดเลยนะครับใบนี้ เห็นแล้วจะแปลกใจนะครับนะ ใบสุดท้ายที่เห็นอยู่นะครับเป็นกรงสำหรับนกสั้นหมานะครับเป็นกรงสำหรับนกสั้นหมาเป็น นกร้องตระกูลเดียวกันกับพวก นกที่หากินบนพื้นดินนะครับเขาจะเป็นนกที่ยืนแป้นนะครับจะเห็นว่ากรงจะมีความแตกต่างกับ กรงใบอื่นๆก็คือเขาจะมีแป้นหรือลักษณะที่เป็นดอกเห็ดเนี่ยอยู่ตรงกลาง นกก็จะยืนตรงนี้นะครับแล้วก็ลักษณะการร้องของสั้นหมาเนี่ยความพิเศษของเขาคือถ้าในช่วง ฤดูผสมพันธุ์หรือช่วงที่เขาคึกๆเนี่ยนะครับเวลาเขาร้องเนี่ยเขาจะบินขึ้นนะครับบินขึ้นจะเห็นว่ากรงใบนี้เนี่ยจะมีความพิเศษกว่ากรงอื่นๆก็คือเรื่องของความสูงนะครับจะแตกต่างกันที่ความสูง ใบนี้เนี่ยสูงเมตร 20นะครับเมตร 20ก็ ถือว่าสูงใช้ได้นะฮะถ้าสูงกว่านั้นเนี่ยก็จะไปเป็นเมตร 50หรือเมตรครึ่งนะครับแล้วก็สูงมากๆเลยสำหรับกรงสั้นหมาเนี่ยจะใช้กันก็คือพวก2เมตรนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่นำมาให้ชมกันเป็นลักษณะกรงกลมนะครับ ที่เป็นสายตระกูลของเวียดนามเราจะเห็นว่าความแตกต่างเนี่ยตั้งแต่เล็กสุดตั้งแต่ให้ชมมานะฮะ กรงเล็กสุดเนี่ยของไวอายนะครับกินปีถัดมานี่ก็เป็นของพวกเตียวมี่นะฮะ เตียวมี่ถัดมานี่ก็พวก โรบินนะฮะแล้วก็หัวจุก ใบนี้นะครับหัวจุกก้านตอง อันนี้กรงนกเขาใหญ่นะครับให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับกรงนกเขาใหญ่ของเวียดนาม อันนี้เป็นกรงพวกซอฮูนะครับ ซอฮู ได้นะครับกระรางได้นะฮะใบนี้ บิลาบ้านได้แล้วก็ถัดมานี้ พวก20นิ้วขึ้นนะครับ20 24 26หรือกระทั่งเคยสั่งมากระทั่ง30อะนะครับอันนี้สำหรับบินหลาดงแล้วก็ ใบนี้ล่าสุดซึ่งนำเข้ามานะครับนะ สูง ไม่รวมตะขอนะครับ เมตร 20นะครับอันนี้สำหรับนกสั้นมาก็ให้ดูกันเป็นตัวอย่างนะครับชมกัน ทัศนากันเพื่อ ความบันเทิงสำหรับคนที่รักนกรักกรงนะครับในช่วงโควิดนี่ work from home ก็มีเวลา อยู่บ้านเยอะนะครับก็ได้เอามาถูเอามาขัดมาทำใครสนใจหรืออยากได้อะไรนะครับเป็นสินค้าเวียดนามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์เรื่องของอาหาร นะครับติดต่อมาได้พูดคุยกันได้นะครับเรามีเฟซก็คือชาละวันดานังเป็นเฟซหลักนะฮะแล้วก็มีเพจนะครับจะมีเพจอย่างเช่นเพจพเนียดเวียดนามนะครับก็มีแล้วก็นำเข้าพเนียด หลายๆแบบด้วยกันนะครับนอกจากเพจพเนียดเวียดนามแล้วเราก็ยังมีเพจย่อยนะครับที่ใช้อยู่ก็อย่างเพจ คนรักนกเตี่ยวมี่นะฮะก็มีเป็นกลุ่ม นะครับ วันนี้ หลายท่านคงรับประทานอาหารกันแล้วนะครับบางท่านก็ที่ไม่ได้ work from home ก็ช่วงบ่ายน่าจะเข้างานแล้วล่ะนะ ขอให้โชคดีมีความสุขนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วก็ มีโอกาสก็อย่าลืมลงทะเบียนฉีดวัคซีนนะครับชาละวันดานังเดี๋ยวศุกร์นี้ไปฉีดเข็มที่2นะครับ25ไปฉีดเข็มที่2ครับสวัสดีครับน้องต้นครับทักทายกันนะครับขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับวันนี้โชคดีครับ ถามมา คงเป็นก้านไม้ เดี๋ยวไงติดต่อมานะครับนะ PM คุยกันได้นะครับนะเราตอบได้ทุกคำถามโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ